สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เด็กๆมาที่อะไรคะ วันนี้เด็กๆมาอะไร
วันนี้ทุ่งนา ทุ่งนา น้ำเต็มเลย
ไหน วันนี้มาดูข้าวนี่ น้ำเต็มเลย ไปดูสิ เป็นยังไงบ้าง รู้สึกเป็นยังไงครับ มิวเป็นไงบ้างฮะหันมา มิวเป็นไงบ้าง มิวหันมาพาป้าเป็นไงบ้าง
ลมเย็น
สดชื่นไหม
สดชื่น
อากาศดีไหมครับ โอเคครับ
กลับบ้าน กลับบ้าน ไปเลย
ข้าวเกิด ข้าวเกิดกำลังจะงาม ไหน พอหรือยัง พอแล้วลูก โน่นๆไปแปลงมันก็ได้ไป นี่ทุกวันนี้ฝนกำลังจะตก ฟ้ามืดครึ้มใช่ไหมมิว
ใช่ เย็นจังเลย เย็นจังเลยค่ะ ตรงนี้ลมเย็นเกิน เฮ้ยตรงนี้ก็มีน้ำโคตรเยอะเลย
ไหน โอเคครับ
ถ้าเกิดเราเล่นจมน้ำเราก็บอกว่าเฮ้ย
Help me help me
ไม่เรียนตรงไปเลย
พอแล้วค่ะ พอตอนแรกแม่ว่าจะไปพาไปเก็บเห็ดแต่น่าจะไม่มีแล้วเพราะว่า
เลี้ยวใช่ไหม
ต้นไม้ไม่มีแล้ว ลองฮะ ไม่ไปแล้วค่ะมันจะเลอะ
ไปค่ะ
พอแล้ว
ลองไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเมย์มานี่ก่อน มิว เมย์มายืนตรงนี้ครับเนี่ย เมย์ โอเคนะคะทุกคน ตอนนี้พอแล้วขอ จบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ บ๊ายบายเด็กๆเด็กๆกลับบ้านแล้วนะคะ เด็กมาเร็ว กลับบ้านแล้วค่ะ โอเคมา